อ่าฮะท่านกำลังตามหาร้าน Robux แจ่มๆอยู่หรือเปล่าครับ ผมขอแนะนำร้านนี้เลย Bubble Shop ทางร้านนะครับผมมีบริการเติม Robux วี ไอ พี Server แล้วก็ยังมี ไอ ดี Pass ด้วยนะครับ แล้วทางร้านยังมีบริการ keep item แบบต่างๆด้วยนะครับ เช่น Blox Fruit King Legacy All Star และก็อื่นๆอีกมากมายนะครับผมอ่าๆยังมีอีกนะครับ ผมมีจำหน่าย ไอ ดี เกม Roblox ไก่ตันราคาเริ่มต้น ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ และท่านใดที่ไม่มีเวลาฟาร์มนะครับ ทางร้านยังมีการรับฟาร์มรหัส Roblox ของท่านด้วยนั่นเอง ครบจบในที่เดียวเลยนะอือเอาละนะครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนนั่นเองนะครับอยู่กับผมนะครับนายต้นอีกแล้วนะครับผมเอาดิแปลกไหมอ่ะก็วันนี้นะครับผมเรากลับมากับ map ที่มีชื่อว่า Blox Fruit นะครับผมจากการที่ไม่ได้มาโคตรนานเลยนั่นเองนะทุกคนนะก็เรากลับมานะครับผมเพราะมันอัปเดตใหม่เว้ยทุกคนนะครับผมเป็น สิบเจ็ดจุดสาม เรียบร้อยแล้วทุกคนนะครับผมก็ได้อัปเดตอะไรใหม่ๆเข้ามาเต็มเลยทุกคนนะครับผมแล้วก็มีผลใหม่ด้วยนะเออส่วนใหญ่นะครับน่าจะเป็นการ remodel มากกว่านะครับ rework เอ่อ skill เนาะนะตอนนี้ก็เหมือนจะ rework ไอ้นี่นะครับ rework ปีกอ่ะเป็นไงปีกมันขยับได้แต่ก่อนมันแบบนิ่งๆโง่ๆเลยไม่โดนอันนี้มันขยับได้เลยนะทุกคนนะโคตรเท่เลยทุกคนนะครับแล้วก็มีเผ่า Awake มาใหม่ด้วยนั่นเองนะเออ Awake สองมั้งเออ Awake สองนะครับผมแล้วทำไมรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้กูพูดไม่ค่อยชัดเลยเนี่ยนะโอเคก็ไปเดี๋ยววันนี้นะครับผมเราไม่ได้มารีวิวผลหรืออะไรนะครับผมเอาไว้วันอื่นแล้วกันนะครับผมอย่างเช่นเอ่อผลแล้วมจิตื่นผลใหม่นะครับผมก็อาจจะรีวิววันอื่นนั่นเองทุกคนนะแล้วก็หมัดซุปนั่นเองนะครับผมผมหมัดซุป วี สอง นั่นเองนะก็ค่อยทำทีเดียวนะผมโอเคก็วันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมไปแจกโค้ดกันก่อนนั่นเองนะครับผมเหมือนตามชื่อคลิปนะครับผมก็วันนี้เราจะมาแจกโค้ดกันอย่างเดียวนั่นเองนะใช่แล้วนะครับก็ก่อนที่จะไปนะครับฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยทุกคนครับโอเคป่าไปเลยโอเคนะครับผมไปก็ตอนนี้เป็นนะครับผมก่อนที่ไปแจกโค้ดนะผมขอดูว่าผลอะไรมาใหม่มั่งนะว่ายังไม่ดีผลเลยแฮะนะครับผมดูสินี่ผล leopard เหรอเนี่ยน่าจะเป็นผลเสือดาวทุกคนนะครับผมนี่เป็นผล ซี พี ไนน์ ป่ะน่าจะประมาณนั้นนะครับผมโหผลมันเดี๋ยวนะโอ้ทุกคนผลนี้แพงกว่ามังกรถึงสี่ร้อย Robux เลยนะแพงมากเลยนะโอ้โหในการ์ตูนแม่งแม่งราคาอย่างต่ำนะครับผมเออในเกมนี้นะครับผมรู้สึกว่าสิงโตจะแพงกว่ามังกรนะนั่นเฮ้ยทุกคนนะครับผมไปเดี๋ยวเราเริ่มแจกโค้ดเลยนะครับผมเออผมลืมบอกไปนะครับว่าการแจกโค้ดของผมเนี่ยจะแจกโค้ดแบบเออของเก่ากันเนาะเพราะของใหม่ตัวนี้มันไม่ค่อยมีเลยทุกคนนะมีแต่ของเก่าที่ใช้ได้อยู่นั่นเองทุกคนนะครับผมของเก่ามากๆก็มีนะเออนะครับผมโอเคก็ไปหาที่แจกกันดีกว่าทุกคนนะครับเออผมลืมบอกเลยเนี่ยว่าท่าเดินก็เปลี่ยนใหม่นะดูดิท่าเดินเท่มากนะครับผมโอเคไปเฮ้แจกวันนี้ดีกว่าทุกคนนะครับแปลงเป็นร่างพาด้วยฮึบเออวิ่งงี้ดิว่าแสบตากูว่าร่างเดิมดีกว่าทุกคนนะเออกลับร่างโอเคมาแจกเลยนะครับผมโอเคนะผมเดี๋ยวเราจะใส่โค้ดนะครับผมก็ใส่โค้ดนะครับผมมาตรงที่ทวิตเลยนะครับผมตึ๊บนี่เข้ามาเลยนะไปดูนะผมก็โค้ดที่ผมเอามาในวันนี้นะครับผมเป็นโค้ดที่ใช้ได้หมดนะครับถ้าเกิดโค้ดไหนที่ผมไม่ได้เอามานะแสดงว่ามันยังใช้ไม่ได้นั่นเองทุกคนนะครับผมต้องขอเอาจริงๆนั่นเองนะที่เอาแต่โค้ดเก่าๆมาเพราะมันไม่มีโค้ดใหม่เลยอะนะผมโอเคก็คนแรกนะครับที่ยังใช้ได้อยู่นะครับที่มีชื่อว่า JCWK นะครับผมก็โค้ดนี้นะครับผมได้คูณสอง เอ็กซ์ พี นะเหมือนตอนนั้นเลยนะครับประมาณสามสิบนาทีมั้งทุกคนนะจำไม่ผิดนะครับผมกดใช้ไปเลยนะครับผมยังใช้ได้อยู่นะครับนี่โค้ดนี้นะครับผมที่มีชื่อว่า Boxy Boozy เหรอนะครับผม Boozy นะครับ B L U X B L U X X Y นั่นเองทุกคนนะครับผมโอเคกด try ไป นี่นะครับผมยังใช้ได้อยู่นะก็ใช้ได้จะเป็นอย่างนี้นั่นเองทุกคนนะครับผมก็ที่ยังไม่ได้ใส่ก็ใส่กันดูนั่นเองกันต่อมานะครับผมโค้ดที่มีชื่อว่า sub to f a เก้าเอ่อ triple เก้านั่นเองนะครับผมไม่รู้ว่าพูดยังไงนะแต่เรียกว่าเก้าเก้าเก้านั่นเองทุกคนนะผมกด try ไปนะครับก็จะได้คูณสองมาเหมือนกันนั่นเองทุกคนนะครับผมเอ้ยผมลืมบอกไปเลยว่าโค้ดเมื่อกี้ไอ้โค้ดเอ่อบล็อกบล็อกเซียบล็อกซูอะไรนั่นนะนะครับผมก็ได้เป็นคูณสองมาเหมือนกันนั่นเองทุกคนนะโอเคเฮ้ยผมต่อมานะครับผมโค้ดนี้นะครับผมที่มีชื่อว่า in u หรือ N U C Enyu_is_Pro นั่นเองทุกคนนะครับผมก็โค้ดที่โค้ดเก่าเหมือนกันนะนี่ก็ redeem เรียบร้อยนะครับผม ต่อมาโค้ดนี้นะครับผมโค้ดที่มีชื่อว่า KittGaming นั่นเองทุกคนนะครับผมก็กดเอ่อ try เหมือนกันนะครับผมก็โค้ดที่ผมแจกในตอนนี้เอาที่โค้ดนี้หมดอีกแล้วเหรอทำไมหมดเร็วจังอ๋อเขียนผิด นี่นะครับผม <laughs> ก็ทุกคนนะครับผมเป็นโค้ดคูณสองเวลหมดเลยนะครับไม่มีรีเอ่อ re stat เลยนะก็ถือว่าดีมั้งนะครับผมน่าจะดีแหละนะครับเอาไว้มาฟาร์มเวลในช่วงใหม่ๆนี้นะครับผมก็เออลืมไปมันเป็นโค้ดเก่าเนาะไม่ใช่โค้ดใหม่นะผมโอเคแล้วต่อมามันจะมีโค้ดย่อยๆด้วยนะครับผมผมไม่รู้ว่าโค้ดนี้มันใช้ได้หรือเปล่านะที่มีชื่อว่ามีชื่อว่า Starcodeheo นั่นเองนะครับผมก็หรือว่า Hero วะอ่านไงวะเออสักอย่างนะครับกด try ไปอ๋อนี่ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมแล้วต่อมาโค้ดนี้นะครับผม นี่ นะครับผม Magic Bus นะเป็นไง ใช้ได้เยอะเยอะนะเป็นนะผมต่อมาเป็นโค้ดสุดท้ายแล้วนะครับผมเป็นโค้ดที่นานแล้วแหละนะครับผมก็แต่ยังใช้ได้อยู่นะนี่ครับผมโค้ดนี้ครับผมที่มีชื่อว่า X s o l i เหรอ X s a l a r y สักอย่างนะครับผมก็ try ไปนั่นเองนะก็โค้ดนี้นะครับผมจะได้คูณสองมาเหมือนกันนั่นเองทุกคนนะครับผมถือว่าเยอะนะเออคูณสองในภาคนี้นะครับผมแต่ว่ามันเป็นโค้ดเก่าหมดไง <laughs> นะผมก็อาจจะมีคนใช้ไปมากนั่นเองทุกคนนะครับโอเคก็วันนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนั่นเองทุกคนนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะครับผมใช่แล้วไปละบ๊ายบายนะครับผมเอาหันมานี่สิ โอเคไปละนะบ๊ายบาย